อาจารย์เฉลิมชัยหยุดวาดภาพแล้ว ขอปล่อยวาง หาความสุขก่อนจากโลก อาจารย์เฉลิมชัยหยุดวาดภาพแล้ว ปล่อยวาง หาความสุขก่อนจากโลก ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับลูกศิษย์ ยอมรับความตาย ยินดีกับทุกอย่างและท่องเที่ยวไป วันที่ 22 กันยายน เฟซบุ๊กของนรินทร ทามาส ลูกศิษย์คนสนิทของอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ในวัย 68 ปี ศิลปินแห่งชาติชาวเชียงราย เผยแพร่คลิปอาจารย์เฉลิมชัยที่ออกมาชี้แจงเรื่องการวาดภาพนั้น ตนรู้จักพอ ตอนนี้ไม่เอาแล้ว อยากพักผ่อนและอยากใช้ชีวิตที่มีความสุขก่อนจะตาย เลยปล่อยวางตั้งแต่อายุ 55 ปี เริ่มเบาลง และเพราะไม่ชอบการวาดภาพแบบเอาจริงเอาจังด้วย โดยเมื่อตนอายุได้ 60 ปี เริ่มปล่อยวางใหญ่ กระทั่งอายุถึง 65 ปี วัดร่องขุ่นจังหวัดเชียงราย เดี๋ยวนี้บริหารงานกันเอง ทุกอย่างถือว่าสำเร็จแล้ว ตนจึงมีหน้าที่อย่างเดียวคือท่องเที่ยว หาความสุข พอแล้วกับทุกอย่าง บอกลูกบอกภรรยาแล้ว ชีวิตแต่ละคนต้องแสวงหาความสุขของตนเองทั้งนี้ตนมีความปรารถนาตั้งแต่ยังเด็กว่าเมื่อมีอายุ 65 ปี หากยังมีชีวิตอยู่ จะท่องเที่ยวอย่างเดียว ไม่ทำอะไรสักอย่าง ท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนตามที่ตัวเองชอบ ก็คือการขี่มอเตอร์ไซค์ท่องเที่ยวพร้อมกับลูกศิษย์ลูกหา ที่ชื่นชอบการขับขี่มอเตอร์ไซค์ด้วยกัน จากนั้นก็ป่วยตายไป เพราะชีวิตไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้ก็ออกกำลังกายให้แข็งแรง เพื่อจะได้ขี่มอเตอร์ไซค์ได้ นั่งสมาธิภาวนาจิตใจ ยอมรับกับทุกเรื่องและสิ่งที่จะเกิดขึ้น นั่นคือความตาย ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด